นะครับคือ ได้รับความร่วมมืออย่างดียิ่งนะครับปัญหาอุปสรรคอะไรก็ไม่ค่อยมีคือ มีแกนนำหลักก็คือ มีพระเดชพระคุณหลวงพ่อครับที่พระอธิการประเสริฐสิริปุญโญเจ้าวาดวัดห้วยมะลอยเนี่ย ท่านเป็นพระนักพัฒนาครับ แล้วก็ มีท่านผอ.มีชัยศิลปรัตน์ซึ่งนั่งอยู่ข้างๆผมเนี่ยเป็นผอ.โรงเรียน แล้วก็มีคณะครูก็มีคุณครูมโนเจ็บแจ้งและคุณครูปณีปั้นไว แล้วก็มีคุณหมอสมนึกพลเสน เจ้าที่ของรพสตบ้านห้วยมะลอย ซึ่ง บุคลากรในพื้นที่ให้ความร่วมมือมาโดยตลอดแล้วก็ ยังมีอสม อีก หลายคนครับที่ให้ความร่วมมือตรงนี้และก็มีคณะกรรมการของ โรงเรียนครอบครัวและคณะกรรมการสถานศึกษาที่ให้ความร่วมมือ จัดตั้งเป็นโรงเรียนครอบครัว ที่บ้านห้วยมะลอยตำบลหนองสลายนะครับตรงนี้ก็กิจกรรม ของเราก็ จัดมา ครั้งที่สี่นะครับจัดมาโดย